สวัสดีนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเดินชมในโซนของกินที่ตลาดนัดคุณาวรรณนะครับผม นี่ครับตลาดนัดคุณาวรรณก็จะมีโซนของกินนะครับผม ตรงโซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับนี่ครับ ช่วงที่ผมมาเดินก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมนี่ครับ คนมาเดินก็เยอะอยู่นะครับแม่ค้าพ่อค้าก็ตั้งร้านเยอะอยู่นะครับผมนี่ครับ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ นี่ครับผมของกินเยอะมากครับมีเครปเย็นก็มีนะครับผม มีครับไข่ปิ้งนะครับไข่ทรงเครื่องนะครับผม นี่ฮะของกินเยอะครับของกินเยอะมากเลยครับ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับมาชมกันเรื่อยๆนะครับผม มีปลาเผาก็มีนะครับนี่ครับ ปลาเผาครับ น่ากินมากเลยครับผม นี่ครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ มีของกินเยอะครับผม นี่ครับของกินเยอะครับ อันนี้ผมก็ต้องเดินเพราะว่า แม่ค้าเขากางผ้าใบกันแดดนะครับแล้วก็ผมก็ต้องเดินเดินก้มๆเงยๆนะครับเพราะว่า มัน หัวชนนะครับชนผ้าใบข้างบนที่เขากางแดดนะครับนี่ครับ ก็เลยถ่ายออกมาได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับมาเดินชมกันต่อเลยนะครับ มีไก่ย่างนะครับผมไก่ย่างก็มีนะครับมีพวกขนมเยลลี่นะครับผมนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับผม นี่ครับมีของกินเยอะครับ มีไก่ทอดนะครับผมมี นี่ครับ ไส้กรอกนะครับมีไส้อั่วก็มีนะครับนี่ครับ เยอะเลยครับผม นี่ครับมาเดินกันต่อนะครับในซอยนี่ครับนี่เป็นซอยที่สองนะครับ ซอยของกินที่เป็นซอยที่สองนะครับ โดยปกติในโซนด้านหลังนี่ก็จะมีซอยของกินอยู่ทั้งหมดสองซอยนะครับผม เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆมาดูชนโซนซอยแรกแล้วนะครับทีนี้มาต่อกันเลยนะครับซอยที่สองนะครับ ซอยนี้ก็แม่ค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับ แม่ค้าไม่ค่อยเยอะครับคนเดินก็เลยไม่ค่อยเยอะตามนะครับนี่ครับ มีร้านขนมจีนก็มีนะครับผมนี่ครับขนมจีนก็มีครับมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผมนี่ครับ มีทุเรียนด้วยนะครับทุเรียนน่าอร่อยมากเลยครับผม นี่ครับมาเดินชมกันเลยนะครับผม ลูกชิ้นทอดนะครับมีลูกชิ้นทอดก็มีด้วยนะครับนี่ครับ ขนมพวกของกินเล่นนะครับผมมีหลายอย่างเลยครับนี่ครับ ร้านกับข้าวก็มีนะครับนี่ครับ มี นี่ครับมาครับ มี หลายอย่างมากเลยครับผมนี่ครับ มีผัดไทยก็มีนะครับผม นี่ครับ ในโซนตรงนี้จะเป็นโซนของกินที่อยู่ด้านหน้านะครับ โซนของกินที่อยู่ด้านหน้านะครับโดยปกติแล้วที่นี่ก็จะมีโซนของกินอยู่ทั้งหมด สองโซนด้วยกันนะครับ ก็จะมีโซนด้านหลังแล้วก็มีโซนด้านหน้านะครับผม ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ มีของกินเยอะครับ ตรงโซนนี้ครับ คนมาเดินดูของกินมาเลือกซื้อของกินก็เยอะอยู่นะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆมาชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม มีนี่ครับไก่ทอดครับผมไก่ทอดครับนี่ครับ มีปลาเผาก็มีนะครับนี่ครับผม ร้านยำก็มีนะครับผมนี่ครับมีหลายอย่างเลยครับ มันจะมีล็อกว่างๆก็มีนะครับผมเพราะว่ามีแม่ค้าพ่อค้ายังไม่ได้มาตั้งร้านกันก็มีนะครับนี่ครับ ล็อกว่างๆที่เห็นก็มีบ้างนะครับผม ช่วงเวลาที่ผมมาเดินก็จะเป็นช่วงเย็นๆพอดีก็ คนยังมาเดินไม่ค่อยเยอะครับอาจจะเป็นช่วงค่ำๆที่ว่าคนน่าจะมาเดินเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับผมก็เดินดูของกันไปเรื่อยๆนะครับเดินดูครับผม เดินสบายๆนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของกินซอยที่หนึ่งนะครับผมเดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเดินดูโซนของกินด้านหน้าซอยที่สองกันเลยนะครับผม นี่ครับมาเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ของกินเยอะครับผมของกินเยอะครับ ตรงซอยนี้จะเป็นซอยที่คนเดินเยอะนะครับซอยนี้ครับ คนเดินเยอะมากเลยครับของกินก็เยอะตามไปด้วยนะครับผม นี่ครับของกินครับมีร้านกับข้าวร้านไก่ ร้านขายไก่ทอดก็มีนะครับผมนี่ครับ